หมานอยู่เด้ ใส่นี่ นี่ใส่สวยอยู่ครับ ขนาดจับทีหลังเขานี่เขาหว่านแหหว่านอะไรไปแล้วนี่ แม่พี่น้อง
พี่ถ้าไม่มาเก็บนะหนูเก็บได้ยังไม่เยอะเลย
เต็มถุง <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับหากินริมคันนา วันนี้ก็วันหยุดครับวันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนพอดีข้างบ้าน ก็สูบคลอง ผมก็ว่าจะมาดูปลาหน่อย เห็นปลาหน่อยมันลอยเต็มเลยเขาก็หว่านแหแล้วก็มีที่ครอบเขาเรียกอะไรที่มันเป็นสุ่มครอบลงไปแล้วก็จกเอานะครับเรามาดูประมาณไหนครับไม้ครับพอได้อยู่ครับวันนี้ก็มีคน หว่านแหด้วยแล้วก็สุ่มปลาแล้วก็มีคนดักกุ้งด้วย ก็คลองครับก็สูบน้ำขึ้นหน้าปัง มาดูกันพี่น้อง ครับ คลองจะประมาณนี้คลองใหญ่ๆครับสูบ ขึ้นไป หน้าปัง นี่ก็จะเป็นคนหว่านแหครับ โอ้ก็จะมีเด็กหน่อย 3-4 คนก็คนใหญ่หว่านเป็นคลองยาวอยู่พี่น้อง ผมจะลงตัก เอาผมจะตักปลาขาวที่มันขึ้น ที่มันลอยหัวแบบเนี้ยมันลอยลอยนี่ผมจะตักเอา เพราะว่า ผมมีแต่ของตัก <laughs> แล้วตรงนู้นเขาก็จะเป็นแนวที่ครอบลงแล้วก็จกเอาครับเวลาไปเจอปลา เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะมีตัวสวยๆดึงไหมปลาลอยเนาะ ครับนี่ก็อีก หนึ่งท่านครับกำลัง ดักมองปลาซิว ดักไม่ไกลมากเท่าไรครับใส่โค้งไปอย่างนี้โค้งกลับไปเป็นตัวเซตเหมือนฟันปลา ก็พอได้อยู่นะครับ ตรงนี้น้ำซีทรงจี้ลึกๆได้แต่มันก็ได้ปลาหลายนะครับมาดูนี่ ดูทรงพวกปลาขาวปลาอะไรก็ติดเนาะนี่ปลาขาวมันก็จะลอยอย่างงี้พี่น้องที่ว่าผมตักเอานะ นี่พวกปลากดปลาขะแยงนี่ปลาขาวเห็นไหม
เราดักปลาซิว
นี่โอ้เวลาผมถ่ายอย่างงี้มันไม่เห็นหนีผมเนาะ นี่เนี่ย
ไม่นี่แล้ว
<laughs>
สูบน้ำเนาะ
เป็นปลาซิวเห็นไหมพี่น้องติดเต็มเลยนี่ ติดเกือบถูกตาเลยเนาะเห็นไหม ปลาซิวก็มีแต่ตัวงามดินี่ปลาขาวก็ติดพี่น้อง สุดยอดครับอยู่บ้านเรา ไปเราไปดูกันว่าจะได้หลายไหมพี่น้องขอจับอีกจักคู่หนึ่ง
ลงคลิปด้วย
<laughs> นี่ครับตักเอาเลยมันจะขึ้นแบบนี้ ลอย มันจะลอยหัวพี่น้องเห็นไหม เราก็ตัก ใส่มาแบบนี้ นี่ก็ได้2ตัวแล้วก็มีหอยกาบได้พี่น้อง มาดูกันว่าจะได้หลายไหมลุ้นกันพี่น้อง
ห้ามลงคลิปด้วย
<laughs> นี่ครับ อู้นี่พี่น้อง หมานอยู่เด้ ใส่นี่ มีใส่สวยอยู่ครับ ขนาดจับทีหลังเขานี่เขาหว่านแหหว่านอะไรไปแล้วนี่ โอ้เดี๋ยวใส่สวยอะไรตัวเลย มันหมานในของจับเป็นยังไง นี่สุดยอดพี่น้อง <laughs> ของผมก็อันนี้แหละ <laughs> มาลุยต่อลุยต่อ
ไหนซ้ำตกตรง
หนูตัวนึงเขาหว่านแหครับเดี๋ยวจะลองไปดูบ่อนหว่านแหเขาจะคือไหม สบายหว่านแหครับ หลายดีอยู่หลาย ดูปลา แม่พี่น้อง
ที่ถ้าไม่มาเก็บนะหนูเก็บได้อย่างเยอะเลย
เต็มถุง จับเสร็จแล้วครับ ใช้เวลาจับประมาณ20 กว่านาที คลองยาวเดินไปกลับประมาณ2 ทีครับ ก็พอได้ต้มครับพอได้ต้มได้แกง แต่ว่า ผมไม่เอาเราคนจะเอาไปให้ยาย ปลาแบบนี้ยายแกน่าจะชอบเนาะ คนเฒ่าเขาน่าจะชอบ ก็จะมีปลาพวกปลากดปลาหมอปลากระดีปลาขาวปลาขาวจะเยอะ ปลาขาวเยอะเลยครับแล้วยังเหลืออีกเยอะเลยเขาว่าเขาจะดูดอีก แต่ไม่รู้เขาจะดูดตอนไหนครับ เนี่ยเรามาดูปลากันครับ ได้ก็ไม่ค่อยเยอะต่อครับแต่ว่าก็ พอถือว่าได้อยู่เนาะสำหรับปลาของ <laughs> นี่พี่น้อง ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเด้ นี่ ถือว่าได้อยู่นะพี่น้องครึ่งคุ คุขาวใหญ่ ประมาณจัก2 โลได้อยู่พี่น้อง2 โลกว่าๆมีปลากระแยงหรือปลากดแล้วก็เป็นปลากระดีปลาขาวอย่างเงี้ยครับปลาหมอ หลายอยู่นะ แต่ว่าพวกปลาช่อนปลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กับเขาเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเองเป็นของตักครับ อุปกรณ์ผมก็จะมีแค่อันเดียวนี่ อันนี้อันเดียว เดินตักหัวนี่ก็ฮักพี่น้องโอ้เห็นไหม <laughs> ดีแหละ พอรู้เวลาครับ <laughs> เครื่องมือครับ กับคุ2 อัน ก็หมานอยู่ครับ <laughs> พอได้ให้คนเฒ่าไปทำกิน ส่วนผมก็ไม่เอาหรอกถ้าจะเอาก็จะมีเป็นแค่ปลาหมอกับปลากดเอาไปปล่อยสระครับแค่นั้นอันนี้ก็จะให้คนเฒ่าเลย ไป คลิป การหาปลาหน่อยหาปลาเหลี่ยกับคลองก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องใครที่ชอบการหาอยู่หากินหรือว่า ชอบวิธีแบบบ้านๆชีวิตบ้านเราผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไว้เจอกันนะ ครึ่งคุครึ่งคุ <laughs>